เนี่ยจริงๆนิจิอยากจะออกมาไลฟ์แบ่งใครใช้คำว่าแบ่งปันละกันค่ะ เรื่องเนี้ยนานละเกี่ยวกับโควิด แต่ขอแบบที่ผ่านมาก็คือเก็บข้อมูลเยอะมากๆนะคะ เพราะตัวเราเองเนี่ยไม่ใช่หมอนะคะ ต้องบอกก่อนนิจิไม่ใช่หมอ ไม่ใช่พยาบาล แล้วก็ไม่ใช่เภสัช แต่จริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เราฟังข่าวนะคะ เกี่ยวกับโควิด อย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นเราต้องแบบเออใส่หน้ากากนะก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเชื้อโควิดเนี่ยมันน่ากลัวจริงไหมมัน ซึ่งก็เลยพบว่าโควิดไม่ได้น่ากลัวอ่ะแต่เดี๋ยวจะมาบอกว่าทำไมคนเราต้อง ต้องระมัดระวังในการใช้ชีวิตในช่วงนี้นะคะ อ่ะมาเริ่มแรกก่อน โควิด อย่างที่เราทุกคนรู้นะคะมันคือไวรัสนะคะไวรัสก็ เอ่อเหมือนหวัดเนาะไวรัสหวัดมันก็มีหลายสายพันธุ์นะคะไม่ว่าจะเป็นสมัยก่อนก็มี ซาร์ส มีเมอร์ใช่ไหมคะจริงๆแล้วเขาบอกว่าไวรัสที่ทำให้คนเนี่ยเสียชีวิตมากที่สุดในโลกเลยในประวัติศาสตร์เลยนะคะก็คือไวรัสสเปน Spanish Flu นะคะตั้งแต่ปีถ้าจำไม่ผิด หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ปีคศนะคะประมาณช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะคะอันนั้นคนตายแบบเยอะมากนะคะแต่สาเหตุที่คนตายเพราะว่าอาหารการกินก็คือขาดแคลนด้วยนะคะแล้วก็พอแบบมีโรคระบาดนะคะคนแบบวิวัฒนาการทางการแพทย์ก็ยังไม่ดีก็เลยทำให้มีคนเสียชีวิตเยอะมากนะคะ ทีนี้ บอกเออแล้วถ้ามันไม่ได้น่ากลัวอะไรที่บอกว่ามันน่ากลัวหรือมันไม่น่ากลัว จากสถิตินะคะตั้งแต่ที่เราอยู่กับโคโรนาไวรัสตัวนี้มาหรือโควิดเนี่ยอยู่มาตั้งแต่ที่มีข่าวเดือนมกราเนาะตั้งแต่ที่อู่ฮั่นก็คือ โอกาสที่จะเกิด สภาพคือถ้าติดเชื้อนะคะสมมติสมมติติดเชื้อนะคะ โอกาสที่จะอยู่ในอาการโคม่า คือวิกฤตเนาะแต่ไม่ถึงกับตายมีแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะจากประวัติศาสตร์เอ่อสถิติที่เขาเก็บกันเข้ามานะคะว่าถ้าคนติด แปลว่าส่วนใหญ่รักษาหายค่ะ แต่คนที่ เอ่ออาการจะโคม่าได้หรือว่ามีโอกาสเสียชีวิตได้นะคะส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มีโรคประจำตัว ไม่ว่าจะเป็น อาจจะเป็นโรคความดันอาจจะเป็นภูมิคุ้มกันต่ำหรือเราจะเห็นว่าส่วนใหญ่จะเป็นผู้ที่สูงอายุนะคะแล้วก็จะมีโรคประจำตัวเช่นความดันเบาหวานคอเลสอะไรพวกนี้ค่ะโรคของคนสูงอายุเนาะ ซึ่งโรคเหล่านี้จริงๆมันก็ลิงก์กับ สิ่งที่เราเรียกว่าโรค เอ็น ซี ดี เอส นะคะก็คือโรคที่ไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อ แต่เป็นโรคที่ทำให้ภูมิคุ้มกันเราเนี่ยต่ำ นะคะเป็นโรคเกี่ยวกับไขมันนั่นเองนะคะโรคเกี่ยวกับการใช้ชีวิตที่สะสมมาไม่ดีนะคะ ก็มีอะไรบ้างเช่น เอ่อเบาหวานความดันมะเร็ง จริงๆแบบคอเลสเตอรอลสูง ไขมันพอกตับ อะไรพวกนี้คืออะไรก็แล้วแต่ที่เกิดจากการใช้ชีวิตที่สะสมมาไม่ดี แบบดื่มแอลกอฮอล์พวกนี้นะคะ โรคเครียด โรคแบบออฟฟิศซินโดรมนะคะ เพราะฉะนั้นคือทุกคนอย่าเครียด อ่า คือเรื่องนี้วันนี้ไม่อยากจะมาเล่าให้เครียด แต่อยากมาเล่า ความจริงนะคะ นี่ นี่เราอยู่กันใช่ไหมคะ มีคนดูอยู่ใช่ไหมคะ มันไม่เห็นคอมเมนต์เลยนะคะ ก็เลยไม่รู้ว่ามีใครเข้ามาแล้วบ้างนะคะ ทักทายกันได้นะคะ แนะนำตัวกันก็ได้นะคะ อ่า จะได้รู้ว่าเป็น เป็นใครกันบ้าง อ่ะ ทีนี้จากหัวข้อของนิจิคือโควิดเนี่ยไม่ได้น่ากลัว แต่เราต้องระวังตัว เพราะหนึ่ง ติดง่าย คือคำว่าติดง่ายเนี่ย หมายความว่าติดแล้วเราไม่ได้จะแปลว่าเราจะต้องแบบ เสียชีวิตหรือเป็นอะไรร้ายแรงนะคะ เพราะบอก บอกแล้วว่าพอเราติดเนี่ย โอกาสที่จะถึงขั้นโคม่าหรือวิกฤตนะคะ เป็นป่วยหนักๆเนี่ยมีแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยกตัวอย่างเช่น อย่างลิเดียใช่ไหมคะ นักแสดง นัก นักแสดงที่นักร้องนักแสดงที่เขา คุณแมทธิวติด และลิเดียเขาก็ไปตรวจว่าเขาก็ติด ก็ ก็คือติด แต่เขาอะอาการปกติหมดเลย แปลว่าติดแล้วเป็นน้อย ติดแล้วไม่แสดงอาการนะคะ เนี่ยแหละ มันต่างกันตรงไหนรู้ไหมคะ คือเชื้อไวรัสที่มันติดง่าย เดี๋ยวนิจิจะบอกว่าเชื้อโควิดเนี่ย มันมีชีวิตอยู่ใน สภาพแวดล้อมเนี่ยแบบไหนได้ได้นานแค่ไหนนะคะ โอเค สิ่งที่ทำให้ติดแล้วไม่เกิดอาการแบบของคุณลิเดียอย่างเงี้ยค่ะ หรือหลายๆคนเนาะ คุณแบบแพรวาอย่างเงี้ย เขาบอกเขาเป็นแค่แบบโพรงจมูก คือเขาไม่ได้ลงปอดอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือติดแล้วเป็นไม่หนัก สิ่งที่แตกต่างคือ ภูมิต้านทานค่ะ ซึ่ง เอ่อ วันนี้นิจิอาจจะไม่ได้พูดถึงเรื่องของแบบภูมิต้านทานมากนะคะ ว่าในเรื่องของการสร้างภูมิต้านทานเดี๋ยวมันจะยาวไป เดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อนะคะ เอาแค่โควิดเราต้องระวังตัวก็พอ อย่างมีคนที่ เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ที่สหรัฐอเมริกาเนาะ เขาบอกว่าเขาตรวจมาแล้วเขาว่าติดโควิด ก็คือผลเลือดเป็นบวกนะคะ ว่าติดโควิด แต่เขาบอกว่าเขาอะชีวิตปกติมาก หมายถึงไม่ได้ออกไปใช้ชีวิตปกตินะ เขาอยู่บ้าน ตลอดระยะรักษาตัวตลอดอยู่ที่บ้านโดยที่เขาไม่มีอาการอะไรเลย นะคะ แปลว่าภูมิคุ้มกันเขาแข็งแรงนะคะ แต่ถามว่าเขาทำไมถึงไม่ควรออกจากบ้าน เพราะถ้าเกิดเขาออกจากบ้าน เขาคือคนที่เป็นพาหะ ไปทำให้คนอื่นที่ภูมิคุ้มกันต่ำเนี่ยติดแล้วเป็นเยอะ อย่างเช่น เรากินข้าวร่วมกัน สมมติใช่ไหมคะ ที่เรากินข้าวแบบ ปาร์ตี้กินเลี้ยงกันที่เขาบอกว่าให้ช่วงนี้เราแบบ social distance อยู่ห่างๆกัน ก็เพราะว่าพอเรามาอยู่รวมกันปั๊บเนี่ย เราเคยไหมคะ กินข้าวร่วมกัน ในนั้นอาจจะมีคนที่แบบติดเชื้อไวรัส อาจจะเป็นหวัดนะคะ แต่ แต่ละคนเนี่ย ไม่ได้เป็นหวัดกันทุกคน ไม่ได้มีไม่ทุกคนไม่ได้ติดหวัดจากการกินข้าวมื้อนั้นทุกคนนะคะ เพราะภูมิต้านทานแต่ละคนไม่เท่ากัน ยกตัวอย่างนะคะ สมมุติถ้าเราวัดภูมิต้านทานเป็นหน่วย คนทั่วไปอาจจะมีประมาณห้าสิบหน่วย ซึ่งขึ้นอยู่กับอายุ อาหารที่กิน การดูแลตัวเอง การออกกำลังกาย หรือโรค เอ็น ซี ดี เอส ที่นิจิบอกนะคะ แต่พอเชื้อโรคเข้ามาสมมติไอ้มื้อนั้นเนี่ย เชื้อโรคเนี่ยรับไปแบบ รับเชื้อโรคไปสี่สิบหน่วย ยกตัวอย่างง่ายๆ แปลว่าเรามีภูมิต้านทานห้าสิบหน่วย เราติดไหมคะ ไม่ติด ไม่ติด เพราะว่าเชื้อโรคละ เชื้อโรคมันมีปริมาณน้อยกว่าภูมิต้านทานหรือเม็ดเลือดขาวเราที่จะไปพยายามจับกินตัวเชื้อโรคไวรัสที่เข้ามานะคะ ซึ่ง สมมุติถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่เสริมภูมิ อย่างเช่น อย่างที่บอก เอ่อ ยังอายุน้อยนะคะ หรือว่าดูแลตัวเองสม่ำเสมอ อาหารการกินกินดี ไม่มีโรคประจำตัว หรือบางทีเราอาจจะแบบทานพวกผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร หรือพวกวิตามินต่างๆที่บำรุงร่างกายนะคะ เราอาจจะมีภูมิต้านทานมากกว่าคนทั่วไป เช่น คนทั่วไปมีห้าสิบ เราจะมีร้อย แต่ถ้าเกิดบาง บางทีเราจะมีถึงสองร้อยด้วย ถ้าเกิดว่าเรามีตัวบางอย่างที่มันช่วยนะคะ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องโควิดบ้างนะคะ โควิดเนี่ย ทำไมนิจิถึงบอกว่ามันติดง่าย โควิดสมมุตินิจิจาม อะช่วยนะคะ จามไป มันอยู่ในอากาศได้นะคะ ผ่านละอองไอเนี้ย ไอละอองแบบจามไอของเราเนี่ยนะคะ อยู่ในอากาศได้ห้านาที สมมติ อยู่ห่าง มี มีเพื่อนที่แบบอยู่ใกล้เราแบบไม่ถึงเมตรอย่างเงี้ยค่ะ จามไปรัศมีเมตรนึง ฮัช่วย แล้วแบบเจอกันตรงๆเลยอย่างเงี้ย เพื่อนติดได้ ถ้าเพื่อนภูมิคุ้มกันไม่แข็งแรงนะคะ เขาถึงได้บอกให้เราใส่หน้ากาก เพราะฉะนั้นการใส่หน้ากากเนี่ย อย่างน้อยคนที่จามนะคะ จะไม่พาละอองออกไปข้างนอก ส่วนคนที่ไม่เป็นคนที่แบบเป็นเพื่อนเราอย่างเงี้ย เป็นเพื่อนเรา เพื่อนเราใส่หน้ากากไว้ อย่างน้อยเขาจะไม่ติด ถ้า ไอ้ละอองของนิจิอะที่จะที่สมมติไอ้คนที่ติดอะคนที่มีเชื้อจามมาปุ๊บ โดนเราโดนบริเวณนี้นะ คือจมูก ไอ้ตรงที่ปิดปิดมาสก์พอดีเงี้ย คือไม่โดนจมูก ไม่โดนปาก ก็รอด แต่ถ้าเข้าตา สวัสดี เคยไหมคะ พูดกับใครใกล้ๆอ่ะ แล้วเขาแบบน้ำลายกระเด็นเข้าตาเราอะ มันมีนะ เขาเลยบอกว่าการใส่หน้ากากเนี่ย ถ้าเราเป็นคนที่ไม่ป่วย แต่เราไปคุยกับคนที่ป่วยนะคะ เราก็มีสิทธิ์ติดได้ถ้ามันเข้าตา คืออวัยวะเป้าหมายของเชื้อไวรัสนะคะ คือตาจมูกปาก เพราะฉะนั้นการใส่หน้ากากอย่างที่เรารู้ค่ะ ปิดได้แค่นี้นะคะ ก็ไม่ได้กันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ที่เขาบอกว่าอย่างน้อยให้คุณล้างมือ ล้างมือ เพราะการที่คุณล้างมือเนี่ย ถ้าเกิดคุณไปเผลอเกาหน้าเกาตาแบบโดนลูกตาโดนจมูกโดนปากเงี้ย มันก็ฆ่าเชื้อได้นะคะ ทีนี้เมื่อกี้เป็นลักษณะของการที่เชื้ออยู่ในละอองนะคะอยู่ได้ห้านาทีลอยอยู่ในอากาศได้ห้านาที ถ้าเกิดใครแบบไม่ใส่หน้ากากแล้วเดินผ่านฟิวนะคะ หรือแบบคือเราไม่รู้ไงเพราะฉะนั้นเราควรที่จะต้องแบบ ใครไม่สบายอยู่บ้านใส่หน้ากากอย่าไปจามใส่ใครใครอยู่ข้างนอกใส่หน้ากากไว้เพราะเราไม่รู้ว่าเราเดินผ่านละอองคนที่จามไว้หรือเปล่านะคะ สมมุติ จามเสร็จ อีละอองเนี่ย มันไม่ได้อยู่ในอากาศมันไปตกบนโต๊ะ หรือมันไปติดที่มืออย่างเช่นแบบสมมติแบบเอ่อนิจิจามเสร็จแล้วจิแบบอย่างเงี้ย อืมแล้วเราเป็นคนที่มีสมมติเรามีโรคโรคใช่ไหมเรามีเชื้อโรคเราเอามือไปกดลิฟต์ เราเอามือไปแบบจับโต๊ะจับช้อน ที่เขาบอกไงไม่ใช่ช้อนกลางแล้วนะช้อนกู <laughs> คือแค่จับร่วมกันนะคะแล้วเพื่อนเอามือมาจับต่อ ไอลักษณะอย่างเงี้ยที่มันติดสิ่งของอ่ะโควิดเชื้อไวรัสโควิดเนี่ยอยู่ได้ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง เพราะฉะนั้นการที่มีการทานอาหารนอกบ้านนะคะเดินทางไปทำงานนอกบ้านไปจับราวบน บี ที เอส อะไรพวกนี้เราไม่รู้ไงว่าตลอด เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงมันมีใครมาจับบ้าง เราจึงต้องระมัดระวังนะคะเพราะมันอยู่ได้นานเหมือนกัน เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนะคะ ทีนี้สมมุติ นิจิแบบว่าเป็นคนที่มีเชื้อโรคและนิจิก็จามฮัชชิว จามใส่ทิชชู่นะคะใส่ผ้าไว้โควิดจะอยู่ได้ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงเลยคือนานขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เสี่ยงกับ การที่จะไปจับไอ้พวกทิชชู่พวกนี้คือต้องใส่ถุงมือและ คือต้องทำความสะอาดสุดๆเลยอะอย่าเผลอเอาให้แบบว่ามือไปสัมผัสถุงมือนั้นเอ้ยสัมผัสทิชชู่นั้นแล้วแบบเอามาโดนตัวเองนะคะเพราะบางทีไอ้การโดนตัวเองอะโดนพวกนี้มันไม่เท่าไหร่หรอก แต่มันโดนพวกนี้ตา จมูกปากได้นะคะ อ่าเพราะฉะนั้นคือ นี่คือ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงแล้วนะมีอีก เขาบอกถ้ามันอยู่ในพื้นเรียบ พื้นเรียบเรียบนะคะ จะอยู่ได้ถึง ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงอยู่ได้เป็นวันเลยเชื้อโควิดเนี่ยเพราะฉะนั้นเราไม่รู้หรอกเขาว่าว่าเราไปรับเชื้อมาตั้งแต่แบบเป็นตัวที่มันอยู่มา สี่สิบแปด ชั่วโมงแล้วหรือเปล่าอยู่มาสองวันแล้วหรือเปล่านะคะพูดเยอะ เริ่มหิวน้ำ อืม แต่ถ้าเกิดมันไปตกน้ำเขาถึงได้บอกช่วงนี้เราไม่ควรว่ายน้ำนะคะ ถ้ามันไปอยู่ในน้ำคือเราไปว่ายน้ำร่วมกับคนที่มีเชื้อโควิดนะคะ แล้วเขาไปแบบมันมีอยู่แล้วอะน้ำที่มันเข้ามันออกเวลาเราดำน้ำถูกไหมคะเนี่ยโควิดอยู่ได้สี่วัน ไอ้นี่น่ากลัวมากเพราะฉะนั้นคือการที่เราอะอยู่กับอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนอยู่กับบ้านไม่พยายามออกไปเอามือสัมผัสไปรับเชื้อ เอากลับมาแปะโต๊ะที่บ้านเอากลับมาแบบจับอะไรยังไงในบ้านคือเข้าบ้านปุ๊บรีบล้างมือนะคะจับอะไรเสร็จรีบล้างแอลกอฮอล์นะคะพวกเนี้ย จะลดความเสี่ยงได้เพราะบางครั้งเราอาจจะเป็นคนที่เอ่อดูแลตัวเองดี เราไม่ติด เราไม่ติดนะคะแต่บางทีอ่ะเราอาจจะนำพาเชื้อโรคเข้าบ้านได้ แล้วคนในบ้านเราเขาอาจจะไม่ได้แข็งแรงเท่าเราไงคะโดยเฉพาะผู้สูงอายุหรือเด็กเล็กนะคะ คือนี่จิว่ามาตรการทุกอย่างที่เขาออกมาเนี่ยเขาก็คือพยายามควบคุมไม่ให้มันมีการแบบติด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 กันไปเรื่อยๆนะคะ เพราะอย่างที่เราเห็นคือบางทีอ่ะเราไม่รู้ว่าเราเป็นพาหะหรือเปล่า นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่รู้เราควรระมัดระวังนะคะ สมมติอ่ะที่นิจิบอกว่า โควิดไม่ได้อันตรายแต่ต้องระมัดระวังนะคะเกิดเราติดขึ้นมา แต่เราเป็นไม่หนักเพราะร่างกายเราแข็งแรงภูมิคุ้มกันเราแข็งแรงถูกไหมคะ มันสามารถหายได้ ถ้าเกิดรักษาตั้งแต่เนิ่นๆนะคะคำว่ารักษาตั้งแต่เนิ่นๆคืออย่าให้อย่าอย่ารอให้แบบเป็นหนักอะ จนแบบเชื้อมันลงปอดเพราะว่าเขาบอกเท่าที่เท่าที่เท่าที่ดูมาเนาะเขาบอกว่าถ้าเชื้อลงปอดคือมันจะทรมานเพราะว่า มันจะเหมือนแบบมีแก้วแบบบาดอยู่แบบในทรวงอกอะไรอย่างเงี้ยงั้นคืออย่าให้ถึงทรมานถึงขั้นเลยนะคะถามว่าสุดท้ายรักษาหายไหม ก็รักษาหายได้ถ้าไม่ได้มีถ้าถ้าร่างกายค่อนข้างแข็งแรงนะคะเพราะฉะนั้นบางคนที่อาการหนัก และรักษาไม่หายจนเสียชีวิตก็คือเขาอาจจะมีภูมิคุ้มกันที่ต่ำด้วยเขาถึงได้เป็นเยอะและเขามีโรคประจำตัวด้วยนะคะทำให้ ร่างกายอ่ะสร้างแอนติบอดีหรือภูมิต้านทานขึ้นมาขึ้นมาเนี่ยไม่ทัน แอนติบอดีก็คือเมื่อเราเป็นหวัดแล้วนะคะร่างกายเราจะมีเม็ดเลือดขาวนะคะ อ่าเม็ดเลือดขาวเนี่ยจะใช้เวลาในการรู้จักเชื้อโรคนี้ แล้วก็ไปทำลายมันเนี่ยใช้เวลาประมาณสิบสี่วัน เพราะฉะนั้นคือถ้าเรา ถ้าเราเอ่อไม่แข็งแรงนะคะกว่าเม็ดเลือดขาวจะรู้จักมันเนี่ยสิบสี่วันผ่านไปเราเป็นหนักแล้วไงคะมันเลยทำให้เกิดอาการโคม่าหรือว่าเสียชีวิตได้นะคะก็ ถ้าเราเป็นขึ้นมาสมมุติวันนี้เราติดแต่เราเป็นไม่หนัก อาจจะมีอาการเล็กๆน้อยๆแล้วก็รักษาหายเราจะไม่เป็นโรคนี้อีกอย่างน้อยสามเดือนถึงหกเดือน ยกเว้นไอเชื้อเนี้ยมันมีการ minor change มันก็เหมือนกับว่าทุกคนเคยเป็นหวัดอะค่ะ ทำไมแบบเดือนนี้เราก็เป็นหวัดเอ๊ะเดือนถัดไปเราก็เป็นหวัดแล้วมันก็เชื้อคนละตัวแค่นั้นเองนะคะเพราะนั้นคือถ้าเกิดว่าร่างกายเคยติดเชื้อแล้วแล้วก็สร้างภูมิต้านทานแล้วกับเชื้อตัวนั้นๆนะคะหรือที่เราเรียกวัคซีนธรรมชาตินี่แหละ แล้วเราก็จะไม่ติดเชื้อนั้นอีกเราก็จะไม่ป่วยด้วยโรคนั้นอีกนะคะทีนี้วันนี้นิจิมา มาเล่าประมาณนี้ฟังทันกันไหมคะ คือทุกคนแบบตั้งใจฟังกันใช่ไหมคะ <laughs> ท่านที่อยู่นะคะ อ้าวอาจารย์พีทมาเหรอ อ้าวพี่แชมป์มาเหรอคะ สวัสดีค่ะ <laughs> ไม่รู้เล่าเนี่ยฟังกันทันหรือเปล่าเนาะ ก็เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าเนี่ยนิจิค่อยมาเล่าเรื่องของการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันดีไหม วันนี้เอาแค่ว่าเราเรา เราแข็งแรง เราดูแลตัวเองให้แข็งแรงนะคะ เราก็จะติดยาก นะคะ หรือถึงติดแล้วเราก็เป็นไม่เยอะ หรืออาจจะไม่มีอาการด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าให้เราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในการที่ เอ่อไม่สร้างภาระให้กับสังคมดีกว่านะคะ จึงควรอยู่บ้านและระมัดระวังตัวเองนะคะ ไม่นำพาเชื้อเข้าบ้านหรือไม่นำพาเชื้อให้กับคนที่ยังต้องออกไปทำงานเนี่ยเขาเอาไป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 กระจายต่อนะคะ โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะอาจารย์พีทมาตอบเราแล้วว่าฟังทัน <laughs> พยายามจะเล่าในเรื่องที่มันเป็นเรื่องแบบ วิทยาศาสตร์เนาะเป็นเรื่องนามธรรมเนาะแต่ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่ากังวลเกินไปนะคะ ล้างมือบ่อยๆนะคะ ล้างมือบ่อยๆ แล้วก็ล้างด้วยเจลแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จริงๆล้างด้วยสบู่ดีกว่าด้วยซ้ำนะคะ แต่อย่าลืมถ้าผ้านั้นที่เราเช็ด <laughs> มีเชื้อโควิด เราก็ล้างแอลกอฮอล์ซ้ำอีกทีก็ได้นะคะ เพราะอยู่ในผ้าได้ถึง สิบสอง ชั่วโมงนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ นิจิก็มาเล่ามาเล่าที่มาที่ไปก่อนนะคะ แต่ถ้าเกิดใครอยากปรึกษาหรือสอบถามว่าเราจะดูแลเรื่องภูมิต้านทานยังไงนะคะ เดี๋ยวเราคุยกันหลังไมค์หลังจบไลฟ์ได้นะคะ ปรึกษากันได้นะคะ ไว้คราวหน้าเดี๋ยวอาจจะค่อยมาไลฟ์เพิ่มเติมนะคะ ในเรื่องของการดูแลภูมิคุ้มกันนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
บ๊ายบาย